All right, let's move out.
คือจริงๆตัวบนซากนะพวกแกไปเอามันไม่รอบคอบมั้งบางทีอะ ตายแล้วตัวบนใครมาทับกูเนี่ยใครมาทับกูเนี่ยอย่ามาเล่นข้างบนไปเล่นข้างล่างไปไหลไปเล่นไก่การอ่ะไปเล่นยาวเล่นบีอ่ะ
อันในบีตัว
ไปโดดหน้าต่างไปซิโอ้ไปทำไม
อ้าว
ที่หลังแกโดดหน้าต่างโดดไปเลยไม่ตายหรอกกลาง
Mission success.
วิ่งตามพวกไอ้การน่ะมาเล่นตามตัวอาร์คถ้าวิ่งถ้าไม่กล้าวิ่งอ่ะ
อัดปาระเบิดหน้าบีนะ
เฮ้ยระเบิด โอ้น่ะ
เข้าหน้าบ้านเราตัวนึง
วางเอ
ตัวนั้นอยู่เอนะ
Headshot.
กลางมาปะ อยู่พี่เหรอพี่ มันโดนระเบิดได้ไงวะหรือโดนศพวะ ระเบิดติดซ่อง
Mission success. All right, let's move out.
ตาย
ยาวหนึ่งตัว
กลางไหลป่ะ
ตาละมา ตาย กลางเลย
กลาง
โอ้โหตัวมันยังไม่พ้นเสาเลย เรื่องพี่นะ
Mission fail. All right, let's move out.
เฮ้ยระเบิด กลาง
เจ็บแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ตาย
หน้าบีสองตัว เล่นอาร์คดีกว่า
Double kill.
ตัวนี้เล่นบน กระตุกวะเนี่ย ใต้ตีนกูใครวะ เล่นบีเอลึกแล้ว
ห้องแดงตัว หน้ายาวตัว กองเขียวอะ สอง
Bomb has been planted.
ยาวอยู่ยาว
Headshot. Mission success.
มันเชื่อว่าอยู่ในเอ ไม่ใช่หันมาเช็คกูแตกนะไอสัตว์ วิ่งเลยวิ่งเลย อ้าวไอ้เหี้ยไม่ขึ้นสะพาน ไหลดิไหลดิไหลดิ กลางออกหนึ่งกลางสอง โอ้กลางสองอ่ะยิงดิสร้างหมดแล้วถือปืนยิงล็อกไปเลย ทำไมถืออาร์ค ไอ้เหี้ยเล่นผิดวิธีอีกอะ ตัวเราอาร์คเยอะแล้วทีมเราอะ เออ สามตัวเอลิกหนึ่งเอ้ยยาวช่วยเพื่อนหน่อย
เฮ้ยเปลี่ยนตื่นไม่ทัน
Mission fail.
เปลี่ยนทันอยู่มั้ง
เฮ้ยทัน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 
Okay, let's go.
เนี่ยเราวิ่งวางบนเนี่ยวิ่งเลยนะวิ่งขึ้นบนนะอย่าวิ่งลงล่างนะ โอ้ยบนสอง
บนเหรอ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เติมมา
บนหนึ่งนะ ยกบีดิ
วางบีวางบี
วางบีวางบี
Bomb has been planted.
หน้าบอกพี่การ
บวกตามบวกบวกบวก
หน้าบีเข้า การ ถือปืน มันได้ยินเลย ยังกูหลอกอยู่ กูแล้ว
Mission success.
การมันไม่ย้อนที่วางเลย
Okay, let's go.
ตาย ตัวนั้น
ดูบนมั้งตัวนี้ วางบีเลย
Bomb has been planted.
ตัวนี้น่าจะอยู่ห้องแดง
Red team win.
แดงไหลปะ